สวัสดีครับมาถึงผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิก คลิปจะทำช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมใช้เวลาที่ว่างๆทำช่วงนักเรียนสอบเข้าระดับม หนึ่ง ถึงม สี่ นี้ก็หาเวลาว่างได้น้อยหน่อย แต่ก็ชดเชยให้แฟนคลับผู้ติดตามในแฟนเพจนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกก็ได้โชคลาภกันไปพอสมควร ตามบุญทำกรรมแต่งของแต่ละคนนะครับ เดือนเมษายนนี้มีวันสำคัญของประเทศไทยหลายวันนะครับโดยเฉพาะ วันนี้ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ ปีนักษัตริย์ไทยจะเปลี่ยนจากปีจอเป็นปีกุลวันที่ ห้า เมษายน วันศุกร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าวันปีใหม่ไทยคือช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายนนะครับ วันที่ สิบหก เมษายนเป็นวันเปลี่ยนกาลโยค วันจันทร์เป็นวันธงชัยและเป็นวันโลกาวินาศวันเสาร์เป็นวันอธิบดี วันอาทิตย์เป็นวันอุบาท การประกอบฤกษ์มงคลต่างๆก็ดูจากคัมภีร์กาลโยคนี้นะครับในปฏิทิน ฤกษ์งามยามดีในการประกอบการมงคลต่างๆ ผมทำไว้ให้ครบถ้วนตลอดทั้งปีแล้วนะครับโหลดได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ให้ทุกท่านที่ติดตามผมนำไปใช้เป็นการตอบแทนน้ำใจที่กดติดตามก็ดี กดเลิกติดตามก็ดีกดชอบก็ดีกดไม่ชอบก็ดี กดแชร์ก็ดีไม่แชร์ก็ดีนะครับคอมเมนต์ชื่นชมหรือตำหนิได้หมดนะครับ ถือว่ามีน้ำใจต่อกันมีเมตตาต่อกัน ปฏิทินที่ทำก็ถือว่า ค่อนข้างจะยากและก็ใช้เวลาแต่ก็สำเร็จแล้วไปดาวน์โหลดเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็เผื่อแผ่กันไปนะครับเลขเด่นเลขดังทุกงวดวิธีหาโชคลาภจากดวงชะตา ใครชื่นชอบก็เอาไปใช้ได้นะครับ มาถึงผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก มีดาวอังคารเป็นดาวประจำเรือนเกิด ปัจจุบัน ดาวอังคารจรในราศีพฤษภเรือนปัตตนิ เป็นราชาโชคแต่ก็เป็นประเกษตรด้วยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมจะอยู่ไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม เป็นเวลาตั้งเดือนครึ่ง ดังนั้นตลอดเดือนเมษายนดาวอังคารจรอยู่แบบนี้เลยนะครับ พอเป็นประเกษตรแล้วเป็นอย่างไร อ่อนกำลัง ไม่เป็นตัวของตัวเอง จากขยันก็จะเริ่มขี้เกียจ เรื่องต่างๆก็ปล่อยให้เป็นภาระหน้าที่ของคู่ครอง อังคารเป็นราชาโชคก็หมายถึงมีคนอื่นช่วยจัดการคู่ครองบ้างคนอื่นบ้าง ดำเนินการแทนในเรื่องต่างๆแต่ระวังให้ดีนะครับฝืนตัวเองหน่อยขยันขึ้นหน่อยรอบคอบขึ้นมาหน่อยเพราะว่าอยู่เฉยๆก็จะมีคนมาสร้างหนี้สินให้นะครับดาวอังคารนอกจากเป็นดาวประจำเรือนเกิดแล้วยังเป็นดาวประจำเรือนอริคือศัตรูอุปสรรคปัญหาและหนี้สินนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้ทำอะไรก็มีคนมาสร้างหนี้สินให้ ใช่ว่าราชาโชคแล้วจะดีนะครับบัตรเครดิตอย่าให้คนอื่นเขาเอาไปใช้ สำเนาบัตรประชาชน คนอื่นนำไปใช้มันจะมีปัญหา ระวังเรื่องพวกนี้หน่อยนะครับหรืออยู่เฉยๆก็มีคนมาขูดรีดมีคนมาเบียดเบียนนำปัญหามาให้แก้ไขก็มี ฉะนั้นอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งขี้เกียจ เดือนพฤษภาดาวอังคารจะเดินไม่ดีนักจะแก้กันลำบากนะครับทีนี้ในราศีพิจิกมีดาวเกตคือเลขเก้านะครับ จรทับลัคนาอยู่ เกตเล็งกับอังคารก็จะทำให้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงจับทางไม่ค่อยถูกนะครับบางคนผีเข้าผีออกช่วงที่ทำคลิปอยู่เนี่ยผู้ปกครองหลายคนไลน์มาถามโทรมาถาม Messenger มาถาม เพราะว่ารอผลสอบทั่วไปสตรีวิทย์สวนกุหลาบศึกษานารี ลูกหลานไปสอบประกาศกันวันที่สองเมษายนวันนี้แหละทำคลิปอยู่เนี่ยวันที่สองปวนมากอาจารย์ไหนว่าลูกจะสอบติด หนูดูแล้วไม่เห็นมีชื่อลูกหนูเลยเสียงสะอื้นมาด้วย ก็ถามว่าลูกไปสอบที่ไหนล่ะครับ ศึกษานารีค่ะ เอาศึกษานารีติดประกาศวันที่สามครับประกาศทางเว็บเนี่ยตอนเที่ยงคืน แล้วตอนนี้ยังไม่ประกาศนะครับ เขาก็บอก เพื่อนส่งรายชื่อผู้สอบติดมาให้ตอนบ่ายนะคะ เอ่อขอโทษค่ะอันเนี้ยผลสอบสตรีวิทย์ อ้าวคุณ ลูกไปสอบศึกษานารีแต่ไปดูผลสอบสตรีวิทย์เออ มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย ดาวอังคารดาวประจำเรือนเกิดจรเป็นประเกษตรคือไม่มั่นคง ไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วดันมีเกตทับลัคนาจิตใจก็ไม่เป็นอันอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ ดาวดวงต่อไปดาวพุธคือดาวแห่งรายได้โชคลาภสิ่งที่ได้มา และเป็นดาวมรณะด้วยนะครับปัจจุบันจร ในเรือนพันธุ มาตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมไปจนถึง สิบสองเมษายนได้ตำแหน่งเทวีโชคเทวีโชคก็หมายถึง คุณจะมีความโชคดี ได้ซื้อบ้านซื้อรถได้จ่ายค่าที่อยู่อาศัยอย่างสะดวก หรือได้ติดต่อเพื่อเจรจาเรื่องบ้านเรื่องรถและก็จะมีโชคจากทะเบียนบ้านหรือทะเบียนรถตัวเอง การเรียนการสอบจะประสบความสำเร็จ ได้ที่เรียนถ้ามีการสอบแข่งขันเข้าทำงาน ทั้งที่บ้านหรือต่างแดน ก็จะสอบได้สอบผ่าน ส่วนเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงก็มีตลอด ตั้งแต่ สิบหก มีนา หนึ่ง เมษายนนะครับ ในช่วงที่ดาวพุธจรอยู่แบบเนี้ย โชคดีตลอด ดาวดวงต่อไปดาวศุกร์จรในเรือนพันธุ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมไปถึง สิบหก เมษายน ดาวศุกร์ก็คือเลขหกนะครับ ดาวเรือนวินาศและเรือนอริ จรเป็นอุจจาวิราช ถือได้ว่าได้ตำแหน่งที่กำลังมีวาสนา วินาศและอริเนี่ยเข้าเรือนพันธุก็หมายความว่าคุณจะเอาเงินเก็บ แล้วก็ได้เงินกู้มาสมทบกัน เพื่อดำเนินการซื้อบ้านซื้อรถ หรือลงทุนในกิจการร้านค้าของตัวเอง หรือเอาไปใช้จ่ายในการท่องเที่ยว หรือก็เตรียมไว้ให้ลูกไปเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอบเข้าที่นั่นที่นี่นะครับ เพราะว่าดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์จรร่วมราศีกันเป็นคู่ธาตุน้ำ ช่วงต้นเดือนเนี่ยเลขสองดาวจันทร์นะครับ เป็นคู่มิตรจรมาร่วมราศีในเรือนพันธุนี้ด้วย ก็จะมีความสุขในบ้านในครอบครัวนะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ ถ้าดาวสองหรือดาวจันทร์ หรือดาวพุธก็ได้ดวงใดดวงหนึ่งเป็นอุตสาหะหรือเป็นกาลกินี ก็จะเจอพายุฝนหรือน้ำท่วมบ้าน น้ำเข้ารถ น้ำรั่วในบ้านในโรงงานเสียหายนะครับ ดาวอีกดวงคือดาวอาทิตย์จรในเรือนปุตตะ ตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมไปถึง สิบสี่ เมษายน ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชคือมีวาสนา ดาวอาทิตย์คือดาวประจำเรือนการงาน จรในเรือนปุตตะ ก็จะมีวาสนาได้งานใหม่ มีวาสนาได้ลูกได้หลาน ได้ลูกน้องที่มีความสามารถ มีความเป็นผู้นำมาอยู่ด้วย ถ้าได้ลูกได้หลานก็เป็นผู้ชายนะครับ และช่วงเดือนนี้มีดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งคือ ดาวพฤหัส ปกติจรในแต่ละราศีประมาณหนึ่งปี วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจรเข้าราศีธนู แต่จะอยู่ไปถึง ยี่สิบสาม เมษายนเท่านั้นนะครับ ก็จะถอยหลังกลับ ดาวพฤหัสก็คือเรือนอะไรของคนราศีพิจิก ดาวพฤหัสคือทรัพย์สินการเงิน จรเข้าราศีธนู ธนูก็คือเรือนการเงิน ดาวพฤหัสเป็นเกษตรคือมั่นคง ดังนั้นในเดือนเมษายนนี้ ผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก ได้จับเงินจำนวนมาก และก็มีเงินทองใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าดาวพฤหัสจรร่วมกับดาวเสาร์เรือนสหัชชะ เป็นคู่พระคู่โจร เล็งกับราหู คู่เล่ห์เหลี่ยม มีแล้วจะได้จ่ายไปกับสังคม หรือจ่ายไปกับการลงทุน จ่ายไปกับเรื่องของครอบครัว จนถึง ยี่สิบสาม เมษายน ดาวพฤหัสถอยหลังกลับมาเป็นมหาจักรทับลัคนา มาตั้งหลักหมุนเงินกันต่อนะครับ ไปจนถึง ห้า พฤศจิกายน กระเป๋าจึงจะเริ่มตุงกันอีกรอบหนึ่ง รอหลังพฤศจิกานะครับ การเงินจะมั่นคงเป็นปีเลย ช่วงกลางเดือนเมษา มีดาวเริ่มย้ายราศี แต่ย้ายแล้วก็ยังดีอยู่นะครับ ดาวอังคาร พฤหัส และดาวเสาร์ แล้วก็ราหู ดาวประจำเรือนเกิดยังจรตำแหน่งเดิม มีดาวย้ายราศีสามดวงนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษวันที่ สิบสี่ เมษายนอยู่ไปจนถึง สิบห้า พฤษภาคม อาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษแล้วจะได้ตำแหน่งมหาอุด ดาวจรในตำแหน่งที่สูง คือมีอำนาจ มีวาสนา มียศ มีตำแหน่ง ดาวอาทิตย์คือดาวการงานนะครับ ถ้าปกติก็หมายถึงจะมียศตำแหน่งในสายงานที่ทำได้รับเกียรติ หรือการงานจะเด่นและดีที่สุดในรอบปีนะครับ แต่ว่า ราศีเมษที่ดาวอาทิตย์จรเข้าเป็นมหาอุดนี้ คือเรือนอริ ศัตรูคู่แข่งอุปสรรคปัญหาและหนี้สิน นั่นก็หมายความว่า คุณจะพบคู่แข่งที่เขาใหญ่กว่า มีอำนาจกว่าในสายงานที่คุณทำ หรือคุณจะมีหนี้สินก้อนโต แบกรับภาระชำระหนี้กันต่อไป หรือคุณจะมีคนไม่ถูกกัน คนที่ไม่ถูกกันนั้นเขาก็มีอำนาจวาสนามากกว่าคุณ แต่ก็มิใช่จะทำให้คุณเกรงกลัวได้นะครับ เพราะว่า ดาวมฤตยูจรร่วมกับอาทิตย์เป็นคู่ล้มละลาย ศัตรูคู่แข่งที่คุณมีในสายงานที่คุณทำจะใหญ่แค่ไหนก็อยู่ได้ไม่นาน จะแพ้ภัยไปเอง หนี้สินก้อนโตที่คุณจะได้ นั่นก็อาจจะหมายถึงค่ารถค่าบ้าน ค่าทำร้านที่คุณไปกู้มา ไปซื้อมา ไปดาวมา ก็จะต้องผ่อนกันระยะยาว และคนที่ไม่ถูกกันมียศใหญ่กว่ามาจากไหนก็ช่าง ไม่นานเขาก็จะถูกปลดจากตำแหน่งที่ว่าใหญ่ๆนั้น ที่อ่านดาวแบบนี้ไม่ใช่ดูแค่อาทิตย์ดวงเดียวนะครับ ดูดาวศุกร์ด้วย วันที่ สิบหก เมษายนถึง สิบ พฤษภาคม ดาวศุกร์จรในราศีมีนได้ตำแหน่งมหาอุดเหมือนกัน ดาวศุกร์ก็เพ็ญด้วยนะครับ คือมีแสงสว่าง มีพลัง ดาวศุกร์คือดาวเรือนวินาศและดาวเรือนปัตตนิ เป็นมหาอุดในเรือนปุตตะ ในแง่ที่ดีก็คือ ให้คู่ครองหรือหุ้นส่วนมาแก้ไขปัญหาแทนตัวเองได้ แก้ปัญหาเรื่องลูก ลูกน้อง งานใหม่ คู่แข่งใหม่ๆ หรือสินค้าตัวใหม่ๆ มาแข่งขันในตลาด หรือบางท่านในระยะที่ดาวจรแบบนี้ก็จะบอกถึงคู่ครอง คนรัก หุ้นส่วน คู่สัญญา จะมียศมีตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นได้ แต่ที่ควรระวังคือดาวพุธจรเข้าราศีมีน วันที่ สิบสอง เมษายนถึง สาม พฤษภา ดาวพุธเป็นประเกษตรนะครับ คือไม่มั่นคง และก็เป็นนิจก็คือตกต่ำอ่อนกำลัง ซึ่งก็อยู่ในช่วงเดียวกันกับดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวศุกร์จรเป็นมหาอุดอยู่ก็ให้ระวังเรื่องคำพูด การสื่อสารอะไรออกไปอาจจะผิดพลาด มีปัญหา เอกสารที่ทำก็จะผิดพลาด หรือเช็คที่รับมาก็อาจจะเด้งหรือถูกยืดไปนะครับ ถ้าไปทวงหนี้ใครก็จะไม่ค่อยจะได้ จนไปถึงพฤษภาคมเลยนะครับ สรุปว่า ในช่วงเดือนเมษายนนี้ผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิก มีโชคลาภผลที่ดีในช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือนไปถึงสิ้นเดือนจะมีหนี้สินมีคู่แข่ง แต่ก็เป็นหนี้สินที่อยากจะมีอยากจะได้อยู่แล้วนะครับ ด้านการเงินก็ยังถือว่ายังมีเงินติดกระเป๋าอยู่ เพราะว่าดาวการเงินคือพฤหัสยังจรเป็นเกษตรคือมั่นคง แต่ก็อย่าประมาทนะครับ เดี๋ยวท่านมาแล้วท่านก็ไปเงินทองเนี่ย ต้องจ่ายออกไปให้เศรษฐกิจก็เดินหน้า วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนดาวพฤหัสจะถอยหลังกลับมาราศีพิจิกเป็นมหาจักรกลับมาหมุนเงินกันต่อนะครับ แต่ก็ดีอย่างคือจะมีพลังและโชคเกิดขึ้นมาด้วย มีซิกเซนส์เพิ่มขึ้นด้วย วันที่ สิบหก เมษายนดาวโชคลาภของผู้มีลัคนาสถิตราศีพิจิกคือดาวพุธ จรเป็นประและเป็นนิจนะครับ คือไม่ดีเอาซะเลย ถ้าคิดเล่นหวยให้พึ่งแฟนตัวเองนะครับ พึ่งคู่ครองหุ้นส่วนก็ได้ หรือไปเอางวดวันที่ สิบหก พฤษภามาเล่นแทน วันเนี้ยเหมือนวันที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขคล้ายๆกัน คือเด่นหกกับห้าเหมือนเดิม แล้วองศาดาวหกกับห้าก็ตรงกันเวลาหวยออก เลขประจำวันอังคาร อังคารคือเลขสามนะครับ แล้วก็มีดาวประจำวันก็คือ สอง หก ห้า หนึ่ง แต่ดาวเล็งกันเวลาหวยออกคือสี่กับหก แล้วก็ห้ากับเจ็ด ตัดโต๊ะเต็งตามสะดวกนะครับ เดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่ได้จารึกประวัติศาสตร์ชนชาติไทย ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจ วันที่ สี่ถึงหก มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ รวมใจถวายพระพร ร่วมจารึกประวัติศาสตร์ชนชาติไทยอีกครั้งนะครับ สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทำให้ประเทศเรารวมเป็นหนึ่ง ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร มีเอกลักษณ์ประเพณีและวัฒนธรรมที่โดดเด่น ก็มีแต่คนไทยที่จะรักษาสืบต่อด้วยความสามัคคีรวมใจกันเป็นหนึ่ง วันที่หนึ่งวันแรงงาน เป็นวันสำคัญของกลุ่มชนชั้นผู้ใช้แรงงาน วันแสดงถึงความสำคัญของพลังเล็กๆ แต่ว่ายิ่งใหญ่เพราะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า หนึ่งปีให้ความสำคัญแค่หนึ่งวันก็ยังดีนะครับ แต่ในทุกๆวันของคนใช้แรงงานขอให้ได้ ผู้เป็นหัวหน้าหรือ ผู้บริหารที่ดี แล้วให้มีผู้บริหารที่เข้าใจและไม่เอาเปรียบร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะครับ วันที่สอง วันแรงงานเหมือนกันนะครับ วันแห่งความหวังของแรงงาน มาดูกัน ดาวโชคลาภก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ คือต้องพึ่งแฟน หรือไปเอางวดหน้ามาเล่น แต่วันนี้เด่นเจ็ดกับสองนะครับ วันพฤหัสเลขห้า เลขประจำวันคือ เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ ดาวองศาตรงกันคือ หนึ่ง สอง กับ เจ็ด สาม ดาวตรงกับเวลาหวยออกคือ หก สี่ สอง กับ เจ็ด แปด หาดูกันเอาเองนะครับ บุญมีร่วมกันก็คงจะได้ เดือนพฤษภาคมช่วงต้นเดือนก็เหมือนช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ ดาวหลายดวงยังไม่ย้าย แต่วันที่เจ็ดเนี่ยก็จะเริ่มย้าย วันที่เจ็ดพฤษภาดาวอังคารดาวประจำเรือนเกิด ย้ายไปราศีมิถุน แล้วจะอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ราศีมิถุนเป็นเรือนมรณะของราศีพิจิก ดังนั้นผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างจังหวัด หรือ ถ้าไม่เช่นนั้นก็อาจจะเจ็บป่วยแล้วก็เจ็บตัวนะครับ ดาวอังคารจรร่วมกับราหูเป็นดาวคู่ธาตุลม ในเรือนมรณะ แล้วเล็งกับดาวเสาร์เป็นคู่ ศัตรูคู่แตกหักคู่ผ่าตัด ในเรือนการเงินนะครับ เสาจรอยู่ที่ต้องระวังให้ดีจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่ง จะเกิดอุบัติเหตุจากรถยนต์ ราหูนี่คือพันธุรถนะครับ หมายถึงรถหมายถึงบ้าน ที่อยู่อาศัย แล้วก็หมายถึงญาติก็ได้นะครับ สอง ทรัพย์สินจะเสียหายเพราะอุบัติเหตุ หรือลมพายุพัดพาบ้านเรือนรถลาให้เสียหาย สาม จะเกิดมีคดีความเพราะไปทะเลาะวิวาทกับคนอื่น หรือไปเกี่ยวข้องกับคดีความของคนอื่น เมื่อดาวอังคารดวงนี้สัมพันธ์กัน มักจะทำให้พบเจอสิ่งที่ไม่ดีดังที่ว่ามานะครับ ถ้ามีความเชื่อว่ามันจะเกิดนะครับ คุณก็หาวิธีป้องกัน หนึ่ง อย่าขับรถเร็ว อย่าไปใกล้สถานที่เสี่ยง เลี่ยงไม่ได้ก็ให้ระมัดระวังตัว เซฟตัวเองนะครับ บางทีเราขับระวังแล้วแต่ว่า คนอื่นเขามาด้วยความเร็ว ก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วย สอง พวกต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้านเนี่ยก็ตัดกิ่งแต่งใบให้ลมประทะน้อยลง ฐานรากไม่ดีก็หาที่ค้ำยันนะครับ ซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยก็ต้องดูด้วยนะ แถวร่องมรสุมก็ควรสร้างบ้านแบบไหนซื้อบ้านแบบไหน แถวทางน้ำหลากต้องสร้างบ้านแบบไหน คลองมันตื้นเขินอุดตันหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ควรทำก่อนฤดูฝนจะมาถึงนะครับ ลอกท่อขุดคลองก็ว่ากันไปนะ สาม อย่าไปยุ่ง อย่าไปคบหาคนพาล อย่าไปเที่ยวเตร่สถานที่เสี่ยงๆ อย่าไปเบียดเบียนใครคนอื่นเขา ป้องกันก่อนเกิด ไม่ใช่วัวหายแล้วมาล้อมคอก ประสบการณ์น่าจะสอนได้ดีนะครับ ดาวพุธและดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำ จรเข้าเรือนอริ ได้คู่สมพลกับดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ ในด้านที่ดีก็คือจะได้ทำสัญญาซื้อขายบ้านหรือรถ คือคุณจะได้เป็นหนี้ก้อนใหญ่ ได้รถ ได้บ้าน ได้ร้าน หรือได้บัตรเครดิต ส่วนดาวศุกร์จรเป็นอุจจาภิมุข คือยังพอมีวาสนาอยู่ แต่ดาวศุกร์เป็นประเกษตร ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ เงินก็อาจจะขาดขาดมือไปนิดแค่นั้นเอง ช่วงกลางเดือนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพฤษภยังเป็นอุจจาภิมุข คือมีวาสนาดีอยู่ในเรื่องของการงาน เดือนเมษาถึงกลางเดือนพฤษภาอาจจะมีคู่แข่ง แต่ตอนนี้มีคู่ค้า มีพันธมิตร แล้ววันที่ สิบเก้า พฤษภา ดาวพุธจรเข้ามาร่วมกับอาทิตย์เป็นคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์ อาจจะได้ทำสัญญาหรือทำการค้าขายกัน ถ้าใครมีดาวพุธเป็นสีเป็นมนตรีก็จะได้พบเนื้อคู่ ไม่ใช่เดินไปตลาดแล้วเจอปลาท่องโกแล้วจะเรียกเนื้อคู่นะครับ อันนั้นน่ะแป้งคู่ ดาวพุธเป็นดาวลาภะจรเรือนปัตตนิก็ได้คู่ได้ติดต่อกับคนรักคนทำธุรกิจ จากที่มีคู่แข่งช่วงนี้ก็จะได้พันธมิตร เรื่องคู่แข่งเรื่องพันธมิตรนี้ ตอนที่ผมทำงานให้กับบางบริษัทเป็นนักสร้างแบบเป็นนักสร้างแบรนด์ โรงงานทำสินค้าประเภทเดียวกันก็คือที่นอนเตียงดีไซน์โซฟา ตลาดกลุ่มสินค้าพวกนี้ก็แข่งขันกันสูงนะครับ แต่ก่อนขายได้ราคาดีของก็มีคุณภาพ แต่พอหลายโรงงานผลิตสินค้าออกมาก็มาแข่งขันกันจัดโปรแข่งกันลดราคา ทำไปทำมากำไรแทบไม่มี แต่ก็ทำเพื่อหาเงินสดมาหมุนเวียนในกิจการเรียกว่า แข่งกันเองตายหมู่ แต่ผมมีแนวคิดว่า จับมือกันอยู่ตายทั้งหมด เออไม่ใช่ แข่งกันตายหมู่ จับมือกันอยู่ ก็ยืนยงคงกระพัน แนวคิดนี้เป็นยังไง ก็คือการเอาคู่แข่งมาเป็นคู่ค้า หมายความว่าโรงงานเนี้ยสมมุติโรงงาน A เขามีตลาดมีร้านสาขาของตัวเองทั่วประเทศ แบรนด์เนี่ยติดตลาดกลางขึ้นบน เขาผลิตที่นอนหรือฟูกสวยมีคุณภาพ แต่เขาไม่ได้ผลิตเตียงดีไซน์และโซฟา โรงงาน B ผลิตเตียงดีไซน์และโซฟาสวยหรู แต่ก็มีที่นอนที่ผลิต แต่ก็เป็นตลาดล่าง ตลาดกลางลงมาล่าง A กับ B ก็มาแชร์กันได้ มาเป็นคู่ค้าแทนที่จะเป็นคู่แข่ง A ซื้อเตียงของโรงงาน B ไปวางขายคู่กับที่นอนของตัวเอง ทั้งโรงงาน A โรงงาน B สองโรงงาน ก็เป็นคู่ค้าเป็นพันธมิตรกัน ผมก็ทำแบบเนี้ยให้หลายโรงงานแชร์กันเติมเต็มกันในสิ่งที่ตัวเองขาด ทั้งงานทั้งรายได้ก็เพิ่มขึ้น แถมสู้กับรายใหญ่ๆ และก็ตลาดต่างประเทศได้ด้วย รักษาคุณภาพแล้วก็ราคาได้ แต่ก็ถูกบางโรงงานเขาก็บอกว่า เขาไม่มีนโยบายทำให้คู่แข่ง คุณก็แข่งกันไป ผมก็ไม่ทำงานให้ แค่นั้นเอง คุณก็ไปแข่งกันลด ไปแข่งกันตัดราคากันเอง ไปแย่งลูกค้าไปโจมตีกัน ไปลดคุณภาพสินค้าเพื่อให้ขายได้ถูก แต่ก็ให้มีกำไร ไปกดดันให้พนักงานผลิตงานออกมาเยอะๆ เร็วๆ แล้วเป็นไง ลูกค้าหันไปเอาสินค้าจากจีนที่มีคุณภาพดีกว่า แล้วก็ถูกกว่าอีก พวกคุณก็จ่ายเช็คให้ซับ เช็คบ้าง ทำเขาเด้งบ้าง เอาเช็คไปแลกก็ไปโกงเขาบ้าง บ้านรถเข้าไฟแนนซ์กันกี่รอบก็ไม่รู้ เพราะว่าไปแข่งกันตัดราคา หรือบางทีผมอาจจะคิดผิด ผมไม่รู้ชั้นเชิงทางธุรกิจของเขาจริงๆก็ได้ ทำธุรกิจนี้เหนื่อยนะ แต่ว่าใบ้หวยเนี่ยถนัด ดูแค่ดาวโคจรบนท้องฟ้า อันเนี้ยใครเรียนก็รู้นะครับ ผมไม่ใช่เทพเทวดา เป็นเทพโพงามได้ก็บุญละ แต่ท่านที่ถูกแล้วตอบแทนผมมาก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ได้ค่าเน็ตค่าน้ำมันก็ใช้ได้แล้วครับ และบางท่านก็ได้ร่วมบุญกันมาไปถวายวันที่ สิบสาม เมษายน ณ วัดป่าบ้านท่าสมบูรณ์นะครับ มีก็สละทำบุญแบ่งปันนะครับ อย่างน้อยก็ได้ขัดเกลาความตระหนี่มัจฉริยะ คือความตระหนี่ในจิตใจตัวเองออกไป ท่านจะไม่ทำบุญร่วมกับผม แต่ว่าไปบริจาคช่วยเหลือเด็กกำพร้า ไปช่วยเหลือคนด้อยโอกาส อันนั้นก็แปลว่าบุญนะครับ บุญคือความดี อันว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจก มันบ่แหกแยกได้คือไม้ผ่ากลาง วันที่ สิบหก พฤษภา วันพฤหัส แต่คนราศีพิจิก โชคลาภถูกปิดกั้นนะครับ ไปเอางวด สิบหก มิถุนามาเล่นแทนนะครับ ในปฏิทินทำให้ครบ สิบสอง เดือนแล้วนะครับ ดาวเด่น สาม กับ สี่ วันพฤหัสเลข ห้า มีดาวประจำวันคือ เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ ดาวองศาตรงกันคือ สอง ห้า กับ เจ็ด แปด ดาวอื่นดูตามภาพนะครับ ผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก โชคลาภไม่ดีเลยใน ในวันนี้ เพราะว่าดาวโชคลาภจรเรือนอริ คือมีอุปสรรคมีปัญหามีหนี้สิน แต่ดาวจันทร์จรในเรือนลาภะเป็นราชาโชค ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคนะครับ หรือได้โชคจากคนทางไกล หรือไปดูใบแจ้งหนี้ค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะครับ จับสามกับสี่ไปเติมเอา โชคดีมีเมตตาต่อกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ